สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่อง Al-Chilling นะครับผมนี่ก็เป็น อี พี ที่ หกสิบสอง นะฮะก็เหมือนเดิมครับใครต้องผ่านเข้ามาครับผมฝากกดติดตามครับกดไลค์ครับก็จะได้เป็นหนึ่งช่องทางเลือกสำหรับคนชอบรสชาติของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ ก็โอเค อี พี นี้ก็มา ทำให้มันจบๆกันไปสักทีนะฮะสำหรับ Glenfiddich นะครับผม Single Malt Whisky จาก Speyside ก็เหลืออยู่หนึ่งขวดนะจากเซตสามขวด ก็คืออายุสิบสองขวบ นะครับผมเนาะแอลกอฮอล์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เป็นวิสกี้ที่บ่มใน Oloroso Sherry แล้วก็ Bourbon Cask นะครับแล้วก็มาผสมปนเปกันอีกทีใน ไม้โอ๊กนะครับทางไม้โอ๊กนะเป็นโอ๊กยุโรปนะครับผม เป็นการ marry กันอีกทีหนึ่งนะฮะก็ผมเคยดื่มตัวนี้ครั้งล่าสุดเมื่อน่าจะประมาณ สามปี ที่แล้วนะฮะแล้วผมบอกเลยว่าผมไม่ชอบนะตอนนั้นคือไม่ชอบก็เอามากินไปเรื่อยๆจนหมดขวดแล้วก็คือบอกตัวเองว่าไม่ชอบเลย นะฮะ ก็วันนี้จะมาลองดูกันว่าจะชอบหรือเปล่านะครับผม เนาะโอเค นะเป็น อีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับเจ้ากวางขวดเขียว อายุสิบสองขวบนะฮะ เนาะ ถ้าพูดถึง character ของ กวางจาก Speyside Glenfiddich นะครับก็จะเป็นผลไม้นะฮะเน้นไปทางผลไม้รสหวาน เนาะ นะฮะ โอเค ดูดมดื่มนะครับผม ดูดมดื่มนะฮะ <laughs> กลิ่นนะผมแน่นอนนะ สวนผลไม้นะครับ มีความเป็นสาลี่ชัดเจนนะครับชัดเจนมากๆนะ อืมแอปเปิลหน่อยๆนะครับสาลี่เต็มๆแอปเปิลหน่อยๆนะครับผม <coughs> โอ้ขออภัยครับ ว้าวงอ ก็นะ มันมีกลิ่นของความหวานอยู่นะฮะ ทางไม้จางๆนะครับผม เนาะ โอเคอาจจะชอบก็ได้เว้ย เฮ้ยเนาะโอเค มาลองดูนะฮะผมว่าจะชอบหรือเปล่าดื่มน้ำน้ำปากนิดนึงนะฮะ อืมสอง เชียร์แซอืม อืม อืม นะ ตอนกลัวนะครับผมแน่นอนผลไม้เต็มปากเนาะเต็มปากเต็มคำ นุ่มนิ่มละมุนละไมนะนุ่มแบบนุ่มหายวับจบปุ๊บนะครับอืมดื่มง่ายนะฮะไม่มีความเผ็ดร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อ่ะเหมาะสำหรับใครที่อยากจะดื่ม single malt เนาะอืมเหมาะมากๆนะครับ ไม่มีความเผ็ดใดๆทั้งสิ้นเลย นุ่มนิ่มหน่อมแนมละมุนละไมนะฮะ ด้วยสนธิราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบยูโรเนาะเมืองไทยผมก็ว่าน่าจะประมาณพันกว่าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่า สองพัน ต้นๆนะครับไม่น่าเกิน สองพัน บาทเนาะถ้า ไม่แน่ใจนะครับ ก็อยู่สามสิบยูโรก็บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วก็คูณด้วย ค่าเงินดูนะฮะว่ามันราคาเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เนาะโอเคเมื่อกี้สั้นไปนิดหนึ่งอีกสักคลิปหนึ่งนะฮะเชียร์ อืม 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 ผลไม้เต็มๆหวานคาราเมลถังไม้นะอืมเกือบที่สองนี่ถังไม้ในปากมีนะฮะ โคตรนุ่มนะโคตรโคตรนุ่มนะครับผม อือฮึ น่าจะดื่มได้ ทุกทุกคนนะผมว่าอ่ะถ้าใครที่คิดจะลอง single malt ที่ดื่มง่ายๆตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ควรจะหามาดื่มนะฮะ อืมถือว่าโอเคนะในค่า คือผมก็ชอบมันขึ้นมานิดนึงแล้วกันเนาะถือว่าโอเคดื่มง่ายครับผม นะ ถ้านุ่มแบบนี้ทำให้ผมนึกถึง Glenmorangie สิบขวบนะฮะคือหายวับจบปุ๊บเนาะ <laughs> อือฮึ ก็ได้อยู่นะฮะถามว่าชอบไหมก็โอเคเนาะก็คือไม่ได้เกลียดมันแล้วกันคือผมเคยไม่ชอบมันเลยแต่ตอนนี้ก็ถือว่าดื่มได้นะฮะดื่มได้ นะครับก็ถือว่าแนะนำอยู่เนาะสำหรับคนที่เริ่มต้นกับ single malt นะไม่รุนแรงมากกั่วสบายๆนะครับใครอยากลองกั่วเลยคืออันนี้ลองซื้อมากั่วได้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะใครที่เคยดื่มก็ลองเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับสำหรับเจ้ากวางขวดเขียวสิบสองขวบตัวนี้นะฮะ ชอบไม่ชอบยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ อย่าลืมนะฮะสำคัญมากๆคือดื่มให้มีสติแล้วก็เมาไม่ขับนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ